ฝากติดตาม เฟซบุ๊ก YouTube ไอ ดี ไลน์ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ
ไปแล้วก็เสียชีวิตจากการเดินตามหมาเอ่ยอะไรเอ่ยว่าไป นะครับแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมมองอีกมุมหนึ่ง นะครับผมมองอีกมุมหนึ่ง คือผมมองในมุมมองของผมว่า เอ๊ะปกติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาวิจารณ์คดีอย่างนี้นะ ไม่ฮะคุณสมัยเดี๋ยวฟังผมให้จบก่อน ปกติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์คดีแบบนี้คือช่องเนี้ย เขาจะไม่ได้มี มีแนวแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นคือไม่ได้มีแนวในการวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์คดีบ่อยขึ้น มีการวิพากษ์วิจารณ์คดีบ่อยขึ้นและมีการแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ คุณจะใช้คำนะ ลำเอียง <laughs> ลำเอียงด้วยลำเอียง ค่อนข้างจะลำเอียง นะ นะลำเอียง โดยที่จริงๆแล้วคุณ ไม่ได้เคยมีคุณไม่เคยมีแนวทางในการวิพากษ์วิจารณ์คดีอย่างนี้มาก่อนเลย นะครับ ก็ตีความเอา หนึ่ง คอนเทนต์หลักคอนเทนต์หลักที่เขาเคยไลฟ์สด ยอดตกก็คือหมายความว่าไม่ค่อยมีคนมาดูหรือมีความสนใจเท่าไหร่แล้ว สอง นะครับ หรือจะเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายหมายความว่า ถ้า จัดคอนเทนต์หรือมีการไลฟ์สดในลักษณะแบบนี้แล้ว เอฟ ซี ชอบ ทำให้ยอดเขาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนแนวมาวิเคราะห์แบบนี้เพราะอะไรครับเพราะถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ รายได้เขาหาย หรืออาจจะน้อยลง นะครับ นะยิ่ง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 ปล่อยนานๆเข้ายิ่งน้อยลงแต่มันเป็นความเสี่ยง เสี่ยงอะไรครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าช่องนี้เป็นช่องที่ เอ่อ เป็นช่องที่มี เอฟ ซี มากแล้วก็มีความคิด ที่อยากจะให้ช่องนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีก็มี หรือชอบในความเป็นตัวตนในความน่ารักของเขาก็มี แต่พอมาแตะเรื่องคดีปั๊บ มันกลายเป็นความแปดเปื้อน ภาษาเขาเรียกแปดเปื้อน นะครับมันเป็นความแปดเปื้อนคือ เอ่อพูดดีก็ดีไปพูดไม่ดีก็เป็นผลกระทบกลับไปอย่างที่ตอนนี้มี YouTube หลายๆช่องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการไลฟ์สดของเขา ไลฟ์กลืนบ้าง การไลฟ์สดของเขาเป็นการเอาใจบ้าง การไลฟ์สดของเขาเป็นการอ่า เป็นการ หาอ่าหาเรื่องพูดเพื่อเอาตัวรอดบ้างคือหมายถึงว่าต้องการ กระเตื้องกระเตื้องยอดวิว มันมีทั้งผลเสียผลลบผลเสียผลได้ครับ ไอ้ได้ก็คืออะไรครับ ได้ก็คือการที่ มีคนรักในตัวจอรอก็ อยากจะมานั่งฟัง แต่ผลลบก็คือ ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยหรือ เอฟ ซี ที่เขายังอยากให้อยู่ตรงกลาง คำว่าตรงกลางยังคงมีเสมอ หรือ เอฟ ซี นะครับ หรือ เอฟ ซี ของมดเองซึ่งไม่อยากให้มดมายุ่งเกี่ยวกับคดี อาจจะถอนการติดตามไปหรืออาจจะไม่เห็นด้วย กับสไตล์การไลฟ์สดแบบนี้ ผมผมใช้คำว่าเป็นความเสี่ยง ผมจึงใช้คำว่าเป็นความเสี่ยงครับ ปกติคุณจะไม่ค่อยมาเข้าข้างใครเลยแบบนี้แต่ตอนนี้คุณออกแนวเข้าข้าง ถามว่าผิดไหม มันก็ไม่ผิดหรอกมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ นะเพียงแต่ว่า ผมมองว่ามันทำมันเป็นความเสี่ยงเฉยๆ สำหรับผมแล้วมันมองแล้วมันเป็นความเสี่ยง นะเป็นความเสี่ยง นะครับเป็นความเสี่ยงที่ เขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ นะครับ นะอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้แต่กูดิ้นเพื่อเอาตัวรอดก่อนคือยอดวิวมันตกรายได้มันน้อยลง นะครับเงินมันน้อยลงก็เลยอยากจะตีกระแสมันกลับขึ้นมาจึงพยายามมาวิจารณ์เรื่องนี้แต่บังเอิญบังเอิญ คุณไม่ได้มี พื้นฐาน คุณไม่ได้มีพื้นฐานคุณไม่ได้มีพื้นฐานตรงนี้ คุณไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของการความรู้ด้านกฎหมายที่จะมาพูด คุณอาจจะเป็นคนเรียนหนังสือสูงแต่วิธีการพูดของคุณในทางกฎหมายคุณยังคงหลงประเด็น คุณไม่ใช่นักกฎหมายคุณยังคงหลงประเด็นทำไมผมจึงพูดอย่างนี้ครับ ทุกท่านครับต้องกดไลค์นะฮะเพราะตอนนี้มันห่างกันครึ่งๆเสียวนะฮะผมเสียวนะฮะฝากกดไลค์ สักสี่ร้อยครับพี่น้องครับตอนนี้มันสองร้อยกว่า ขอสักสี่ร้อยตอนนี้มันห้าร้อยกว่า ผู้เข้าชม กรณีที่คุณมีการวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของ สุนัข เดินตามสุนัขไปเสียชีวิต หรือมีการ สุนัขพาไปเสียชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ผมพูดตรงๆนะ คุณไม่ได้ไปดูบริบทเลยว่าเด็กนอนยังไงท่าไหน ถ้าผมจำไม่ผิด เด็ก เหมือนกับถูกถอดเสื้อผ้าวางนอนอยู่ใช่ไหมครับ และร่างกายเหมือนกับจะมีการชำระล้างร่างกายอยู่ มีการจัดท่านอนอ่ะพูดง่ายๆนะครับ นะมีการจัดท่านอนนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นการที่เด็กคนหนึ่งจะเดินตามสุนัขขึ้นไปตายเนี่ย กิริยาอาการหรือสภาพร่างกายมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ มันฟันธงได้อยู่แล้วว่ามีคนพาขึ้นไปแล้วไปวางไว้อย่างนั้น นะครับ นะฮะมีคนทำแล้วพาขึ้นไปวางอย่างนั้นไม่ใช่การเดินตามหมาแน่นอน ให้ตายเถอะโรบิน นอนคิดตะแคงคิดตีลังกาคิด มันไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องเดินตามหมาขึ้นไปตายข้างบน ถ้าเราพูดจากสามัญสำนึกความเป็นพ่อแม่ พูดสามัญสำนึกจากการเป็นบุคคลธรรมดา เด็ก นะครับหิวข้าวต้องเดินทางกลับมาที่บ้าน เด็กถ้าหิวข้าวจะเดินทางกลับบ้าน เดินลงมาไม่ได้เดินขึ้นไป นะครับ โดยเฉพาะ การที่คุณไปบอกว่าเด็กมีโอกาสที่จะเดินตามหมาขึ้นไปตอนนั้นเอาละเป็นสมมติสมมติฐาน สมมติฐาน แต่เป็นสมมติฐานที่ห่วยมาก สำหรับผมนะ เป็นสมมติฐานที่ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ห่วยมาก ผมให้คะแนนกับกรณีมีคนทำร้าย หรือพรากไปจนเสียชีวิตและมีการอุ้มไปอำพรางข้างบน เด็กจะตัดผมตัวเองทำไม เด็กจะตัดผมตัวเองสวัสดีคุณแม็กครับสู้ครั้งสุดท้ายหรือจะเป็นการ สู้ครั้งสุดท้ายอย่างที่ผมพูดนี่แหละครับ คือถ้ารอบนี้ดิ้นจากเบาะนี้ไม่หลุดยอดก็จะตกไปจนกระทั่งคุมไม่อยู่เหมือนเลือดไหล เลือดจะไหลไม่หยุด เด็กจะถอดเสื้อตัวเองทำไม ในยาในเวลากลางค่ำกลางคืน หนาวก็หนาว แต่เด็กถูกถอดเสื้อผ้าวางวางจัดวาง มีได้ข่าวว่าผลชันสูตรเหมือนกับมีการชำระล้างร่างกาย เอาน้ำที่ไหนไปอาบ อย่าบอกนะฝนตกทั้งคืนอย่าพูดนะ นะครับ รองเท้ารอยเท้าต่างๆไม่มีรอยเปื้อนอะไรเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้การวิพากษ์วิจารณ์ของเขาเกิดความเสี่ยงมาก ผลชันสูตร แม้จะไม่ปรากฏการทำร้ายร่างกายแต่ก็ไม่ได้เป็นการพิสูจน์ว่าไม่มีการพราก มันไม่ใช่การพิสูจน์ว่าไม่ได้มีการพรากผู้เยาว์นะครับ นะฮะ เด็กตัดผมตัวเองทำไมและอุปกรณ์การตัดอยู่ไหนลักษณะตัดไม่ใช่กรรไกรซะด้วยนะ คุณเคยคิด องค์ประกอบรอบๆดิคุณลองคิดตามองค์ประกอบรอบๆอย่าพุ่งเป้าไปตามที่ทนายเจ้าของเรื่องเขาพูด ทนายเจ้าของเรื่องเขาพูดคุณก็เลยเคลิ้มเลย นะฮะ นะครับ ตอนเด็กหายผมยังไม่ได้โดนตัดนะครับ และคุณพยายามจะไปเอาหนังเก่าก็คือหนังของ ทีมงานนักกฎหมายมาพูดซ้ำ ซึ่งประเด็นการต่อสู้ครั้งแรกคือการ ยืนยันถิ่นที่อยู่ไม่ได้สู้เรื่องหมา หมาน่ะมาทีหลัง เพราะว่ามีความรู้สึกว่าสู้เรื่องถิ่นที่อยู่ไม่ไหวแล้วจึงเบี่ยงเบน จึงเบี่ยงเบนไปเรื่องของหมา นะครับคุณถามนักกฎหมายหลายๆคนสิครับเวลาเราตั้งธงกับศาลว่าเราจะสู้เรื่องถิ่นที่อยู่ เราก็ต้องสืบเรื่องถิ่นที่อยู่ไม่ใช่ไปสืบเรื่องการทำครับ ไม่ใช่ไปสืบเรื่องการทำกับข้าวไม่ใช่ไปสืบเรื่องของการพาหมาไปนู่นไปนี่ คุณต้องยืนยันถิ่นที่อยู่โดยการหาพยานหลักฐาน ว่าวันเวลานอนนั้นคุณอยู่ที่ไหน วันเวลานอนนั้นคุณอยู่ที่ไหน คุณตอบได้ไหมล่ะ นะ นะครับ อ่ามันมีบางจังหวะที่มันหมุนครับพี่ ถ้าบางจังหวะของผมจอดับไปผมจะบอกครับแต่ถ้าจอไม่ดับแสดงว่าไม่มีใครรบกวนแต่ถ้ามีคนรบกวนเมื่อไหร่จอมันจะดับ วันนี้ผมมองแตกต่างจากช่องของมดนะครับผมมองแตกต่างนะครับไม่ได้ตำหนินะ ผมมองแตกต่างนะไม่ได้มีคำหยาบคายเลยนะ นะครับขอให้ช่องมดเปิดใจกว้างๆด้วยเมื่อเป็นช่องสาธารณะนะครับคุณสามารถวิพากษ์วิจารณ์ คุณก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์คำพูดผมได้นะครับ ผมยินดีและน้อมรับฟังนะครับแต่วันนี้ผมขอติงน้องก็แล้วกัน ติงน้องทั้งสองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ยังไงก็ตามผมมองได้ว่าเรื่องของหมาห่างไกล นะครับถ้าหมาไปด้วย นะครับ ถ้าหมาไปด้วยมันก็ต้อง มีเหตุผลอื่นมาประกอบอีก มูลเหตุจูงใจอย่างที่ใครบางคนพูดไปทำไมวะหิวก็หิวร้อนก็ร้อน นะครับ คุณทอมแฮงค์บอกยกแน่นอนอันนี้เป็นความเห็นคุณทอมแฮงค์นะครับแต่ผมว่าติดแน่นอน สำหรับผมสำหรับผมนะความเห็นนะทุกท่านนะย้ำนะ คุณทอมแฮงค์ไม่ได้ผิดนะอย่าไปบล็อกเขานะ คุณทอมแฮงค์ไม่ได้ผิดนะ คุณทอมแฮงค์บอกว่ายกแน่นอนเป็นความคิดเห็นนะครับอย่าไปอย่าไปบล็อกเขานะแอดมินจ๋า ส่วนตัวผมผมบอกว่าติดแน่นอน อ่า อ่านะฮะ นะนะครับผมบอกติดแน่นอน นะครับโทษประหารไม่มีคำว่ารอลงอาญาครับพี่ทอมแฮงค์ พี่ทอมแฮงค์ถ้าผิดจริงตัดสินประหารไม่มีคำว่ารอลงอาญา นะครับพี่ทอมแฮงค์อย่ามั่วนะไม่เอานะ นะมันเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะฮะ นะครับ มันเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะ จะบอกตัดสินประหารชีวิตรอลงอาญาสองปีมันไม่มีนะครับ มันไม่มีนะครับ คุณดวงนภาครับเหตุจูงใจไม่มีน่าจะเป็นการพลั้งพลาดพลั้งเผลอพลั้งมือ พี่เชื่อผมไหมเรื่องนี้ไม่มีใครเจตนาที่จะไปทำอย่างนั้นให้ถึงเสียชีวิต ในเรื่องที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการพลั้งพลาดพลั้งมือ พอพลั้งพลาดพลั้งมือเหมือนกับจะกลัวอาญาแผ่นดินก็เลยมีการกลบเกลื่อน นะครับแต่สิ่งใดก็ตามที่ผมพูดไปหรือคุณทอมแฮงค์พูดไปมันก็ต้องไปรอศาลอยู่ดี ยังไงก็ต้องไปรอศาลอยู่ดี นะฮะพี่ดวงนภาเรารอศาลนะครับเพียงแต่เราวิพากษ์วิจารณ์กันไปตามพื้นพื้นความรู้ของเรา พื้นฐานความรู้แล้วผมเป็นนักกฎหมายผมวิเคราะห์ตาม พื้นฐานความเป็นนักกฎหมายของผม นะครับอ๋อไม่ฮะ ตามสบายครับ เอฟ ซี ลุงลุงไหนก็ไม่รู้บอกมาบอกมาก็แล้วแต่ครับ นะครับ คิดได้หมดครับทั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านคิดแตกต่างกันได้ครับแต่สุดท้ายต้องไปรอฟังศาล นะครับ วันนี้วิกฤตของมดก็คือเขาห่วงเรื่องของยอดวิว นะครับเขาห่วงเรื่องของยอดวิวเรื่องของรายได้ของเขา คอนเทนต์เขามันตัน นะครับทุกท่านฟังดีๆนะครับ คอนเทนต์มันตัน มันพูดแล้วมันรู้สึกมันไม่ค่อยจูงใจมันไม่ค่อยเร้าใจ นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนแนวมาวิเคราะห์ เพราะอะไรเพราะเขาวิเคราะห์กันทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับเขาก็เลยต้องมาวิเคราะห์บ้างแต่บังเอิญพูดแบบไม่ค่อยมี อ่าไม่ค่อยมี เอ้ย ไม่ค่อยมีไอ้เขาเรียก พื้นฐานความรู้กฎหมายสวัสดีพี่โบครับ สวัสดีคุณโบนะฮะ วงในบอกรอลงอาญาสองปีไม่มีฮะ นะครับรอดูเลยครับ ถ้ามีหมายถึงว่าถ้าตัดสินโทษประหารชีวิตนะ อันนี้ผมหมายถึงว่าถ้าตัดสินประหารชีวิตนะ ไม่มีรอครับ ไม่มีรอครับ นะ ฟังดีๆนะครับถ้ามีการตัดสิน ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตไม่มีคำว่ารอ คดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์ แต่ยกก็ยกไปเลยครับ นะครับติดก็ติดไปเลยครับ นะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับทุกท่านฟังดีๆก่อน มันไม่ใช่คดีเล็กน้อยนะครับที่จะมีเหตุอันควรรอ นะครับคดีที่เล็กน้อยก็ได้อยู่ครับแต่ถ้าคดีอย่างนี้อุกฉกรรจ์ มีคนตายเจอไปตั้งห้าหกข้อหา <coughs> นะครับ คุณบุพชาติบอกว่าวงในก็บอกว่าพลั้งมือพลั้งมือแน่นอนครับ มันไม่มีโอ้นมัสการอาจารย์ครับมาศาลครับเขากำลังประกอบพิธีวางพวงมาลาก็เลยต้องต้องรอก่อน มาศาลครับมาศาล นะครับวันนี้เป็นวันระพีครับ ไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะไปฆ่าใครแต่มีหลายคดีที่เกิดจากการพลั้งมือก็มีในหนังคุณเคยเห็นไหมในหนังอ่ะ ในหนังในละครเขาก็ทำให้ดูเช่น เอามือปิดปาก อย่าร้องมึงอย่าร้อง แล้วก็ไปเลย คือปิดปาก ปิดปากไม่ร้องเงี้ยแล้วหายใจไม่ออกครับทุกท่าน ปิดปากไม่ให้ร้องเพราะ ไม่ต้องการส่งเสียงก็หายใจไม่ออกพอหายใจไม่ออกตาย ก็มี พอตายทีนี้ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะตอบสังคมยังไง นะครับ นะครับ นะฮะ การอำพรางอย่างที่ปรากฏ ทุกท่าน นะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆผมเชื่อว่าพลั้งมือ อ่าถ้าพลั้งมือแล้วสารภาพโทษจะไม่หนักเท่านี้ครับทุกท่านครับ มันเป็นข้อหาประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มันเป็นข้อหาประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ไม่ใช่เจตนาฆ่าแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องตามกฎหมาย ฟังผู้รู้กฎหมายพูดแล้วก็ไปฟังวิเคราะห์ของเขาแล้วก็คิด นะครับวันนี้ช่องของมด เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเขาในการที่จะพยายาม กระเตื้องยอด หรือเปล่าอันนี้ผมคิดนะ เขา ถ่ายนู่นถ่ายนี่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยไปดูแล้วอะไรทำนองนี้มั้ง นะฮะคนอาจจะไปตามน้อยคนคือเมื่อก่อนอาจจะดูเป็นหมื่นๆหลายๆหมื่นตอนนี้อาจจะเหลืออยู่แค่สองหมื่น สมมุตินะ อาจจะเหลืออยู่แค่สองหมื่น ซึ่งรายได้มันน้อยลง นะครับ นะ นะผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันเป็นความเสี่ยง จากคนที่ไม่เคยลงมาเล่นตรงนี้เลยแต่ยอมทิ้ง ยอมทิ้งอ่า อ่าจุดยืน ยอมทิ้งจุดยืนของตัวเองที่ไม่เคยเกี่ยวข้องไม่เคยมาแตะ เกี่ยวกับเรื่องคดีความแต่วันนี้ลงมาเล่นเกี่ยวกับเรื่องคดีความ วันนี้ลงมาเล่นเกี่ยวกับเรื่องคดีความ ยังไงก็ต้องพร้อมรับแรงกระแทกนะครับผมบอกก่อนนะครับ คุณโมโม่พูดถูกครับ นะ นะ อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้ มันต้องจับตาดูว่ามันเป็นเพราะอะไร นะ สร้างคอนเทนต์เพิ่มเพราะความไม่รู้จักพออ่ามองมองในแง่นั้นก็ได้ ไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะไปฆ่าใครแต่มีหลายคดีที่เกิดจากการพลั้งมือก็มีในหนังคุณเคยเห็นไหมในหนังอ่ะ ในหนังในละครเขาก็ทำให้ดูเช่น เอามือปิดปาก อย่าร้องมึงอย่าร้อง อือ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 แล้วก็ไปเลย คือปิดปาก ปิดปากไม่ร้องเงี้ยแล้วหายใจไม่ออกครับทุกท่าน ปิดปากไม่ให้ร้องเพราะ ไม่ต้องการส่งเสียงก็หายใจไม่ออกพอหายใจไม่ออกตาย ก็มี พอตายทีนี้ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะตอบสังคมยังไง นะครับ นะครับ นะฮะ การอำพรางอย่างที่ปรากฏ ทุกท่าน นะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆผมเชื่อว่าพลั้งมือ อ่าถ้าพลั้งมือแล้วสารภาพโทษจะไม่หนักเท่านี้ครับทุกท่านครับ มันเป็นข้อหาประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มันเป็นข้อหาประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ไม่ใช่เจตนาฆ่าแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องตามกฎหมาย ฟังผู้รู้กฎหมายพูดแล้วก็ไปฟังวิเคราะห์ของเขาแล้วก็คิด นะครับวันนี้ช่องของมด เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเขาในการที่จะพยายาม กระเตื้องยอด หรือเปล่าอันนี้ผมคิดนะ เขา ถ่ายนู่นถ่ายนี่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยไปดูแล้วอะไรทำนองนี้มั้ง นะฮะคนอาจจะไปตามน้อยคนเมื่อก่อนอาจจะดูเป็นหมื่นๆหลายๆหมื่นตอนนี้อาจจะเหลืออยู่แค่สองหมื่น สมมุตินะ อาจจะเหลืออยู่แค่สองหมื่น ซึ่งรายได้มันน้อยลง นะครับ นะ นะผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันเป็นความเสี่ยง จากคนที่ไม่เคยลงมาเล่นตรงนี้เลยแต่ยอมทิ้ง ยอมทิ้ง จุดยืน ยอมทิ้งจุดยืนของตัวเองที่ไม่เคยเกี่ยวข้องไม่เคยมาแตะ เกี่ยวกับเรื่องคดีความแต่วันนี้ลงมาเล่นเกี่ยวกับเรื่องคดีความ วันนี้ลงมาเล่นเกี่ยวกับเรื่องคดีความ ยังไงก็ต้องพร้อมรับแรงกระแทกนะครับผมบอกก่อนนะครับ คุณโมโม่พูดถูกครับ นะ นะ อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้ มันต้องจับตาดูว่ามันเป็นเพราะอะไร นะ สร้างคอนเทนต์เพิ่มเพราะความไม่รู้จักพออ่ามองมองในแง่นั้นก็ได้
Vios Channel.